You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relations จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และผมจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist บริษัท LINE ประเทศไทยครับนะฮะวันนี้นะฮะเรามาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองหน่อยละกันนะฮะช่วงนี้โควิด
ครับ อืม
นะฮะค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฮะ
ใช่
หลายๆบริษัทในประเทศไทยเราทั้ง Tech แล้วก็ไม่ Tech เนี่ยก็
ครับ
เริ่มเปิดให้มี work from home
อืม
หรือว่าทำงานที่บ้านกันแล้ว
ทำงาน Remote Work เป็น
นะฮะ ใช่ครับดังนั้น
ครับ
EP นี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำงานที่บ้านแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ก็ EP นี้เราจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ แล้วก็วิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้เน้นสำหรับนักพัฒนาแล้วกัน
ครับ
ว่าจะทำงานกันเป็นทีมแบบ Remote Work หรือว่า Work from Home เนี่ยได้ดีมากขึ้น
ครับ
นะครับ ก็ผมเอาบทความมาจากเว็บไซต์ dev.to นะครับ ก็คือชื่อบทความว่า Remote Work Tips for Teams นะครับ
อ่า
เขียนโดยคุณลอรี่
ครับ
นะครับ ก็ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมคุณลอรี่ขอไปด้วยนะครับ
<laughs> ครับ ก็จริงๆเขาไม่ได้เน้นเรื่อง tool มากพี่ตีในบทความเขาจะพูดถึงรวมๆภาพรวมๆของการทำงานเป็นทีม
ครับ
แล้วการสื่อสารแบบรีโมทเนี่ยว่าเฮ้ยบางคนคิดว่ามันต้อง
ครับ
suffer แน่เลย มันต้องแบบแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าเราปรับ
อ่า ครับ
approach นิดนึงเปลี่ยนวิธีการนิดนึงมันก็ได้อยู่นะ
ครับ productive อาจจะสูงขึ้นได้
ใช่ใช่ในบทความเขาเล่าหลายประเด็น แต่ผมจะหยิบประมาณ 3-4 ประเด็นหลักๆ มาเล่าให้ฟังกัน
ได้ครับ
นะครับ ก็ข้อที่ 1 ก็คือจะพูดถึงเรื่อง Align on tools นะครับ ข้อที่ 2 พูดถึง video first ข้อที่ 3 พูดถึงเรื่องการแชทและการเช็คอินกับเพื่อนๆในทีมนะครับ
ครับ
ข้อที่ 4 พูดถึงเรื่อง commitment
อ่า
นะครับโอเคเริ่มที่ข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยคำว่า align on tools ก็คือเหมือนทุกคนจะต้องมี tool ที่ align กันพร้อมกันเหมือนกัน
ครับ
ก็คือหมายความว่าก่อนหน้านี้เวลาเราอยู่ออฟฟิศเดียวกันเนี่ยบางทีแต่ละคนก็อะไรก็ได้แหละ เพราะว่ายังไงมันก็เจอหน้ากันเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่อง
ครับ อืม
ประมาณนั้น แต่ว่าพอทีเนี้ยเราแยกกันทำงานอยู่กันคนละที่เนี่ย เราจะต้องกำหนดแล้วว่าเฮ้ยเราจะใช้เครื่องมือ channel ไหนเครื่องมืออะไรเป็นหลักในการที่จะทั้งสื่อสารเนาะทั้งการประชุมวิดีโอคอลทั้งการแชททั้งการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ในบทความคือเขาแนะนำ plugin ตัวหนึ่งของ VS Code พี่ตี
ซึ่งตอนนี้ใครๆก็ใช้นะฮะ
ก็ใช้นะครับตอนแรกผมอะตอม
ครับ อ่า
ผมใช้อะตอมแล้วพี่ตี VS Code แล้วพี่ตีก็แนะนำผมให้ใช้
ครับ
VS Code
ปลั๊กอินเยอะ
ตอนนี้ก็ติดใจใช้ VS Code เนี่ยแล้วถ้าเราอะไรกัน
ครับ
VS Code เนี่ยไอตัว plugin ตัวเนี้ย Live Share มันจะทำให้เราเหมือนเราเขียนโค้ดพร้อมกันได้พี่ตี
อยู่ในไฟล์เดียวกันเฮ้ยดีงาม
ใช่ เหมือนผมคล้ายๆ invite ให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยเข้ามา
ครับ
join session ผมแล้วก็ดูโค้ดไปด้วยกัน
ครับ
อาจจะ LINE call เนี่ยแล้วก็คุยกันเนี่ยแล้วก็เขียนโค้ดแบบทำ pair programming ได้เลย
อ๋อ โอ้ดีงาม
ประมาณนี้
ชื่อ Live Share
Live Share เป็น plugin ของ
โอเค
Microsoft
ฟรีไหม
ฟรีครับตัวนี้ฟรียาวๆนะครับก็
โอ้ยดีงามนะฮะ
แนะนำเลยสำหรับนักพัฒนาที่ใช้ VS Code นะครับ Live
ลองไปติดตั้งดู
ใช่ Live Share นะครับหรือว่าพวก tool ยอดฮิตอื่นๆเนาะสำหรับการทำงานเป็นทีมอย่างเช่นการ
ครับ
track งานใน Trello
ครับ
หรือว่าJira Asana อะไรพวกเนี้ยก็จะช่วยให้มี
ครับ
tool เป็น tool กลางที่จะช่วย track งานนั่นแหละอืม
ครับ หลายๆบริษัทที่เป็น tech ในเมืองไทยก็น่าจะใช้ Agile Methodology อยู่ละนะฮะซึ่ง
ใช่
tool พวกนี้ก็อยู่ในกระบวนการเป็นหลักอยู่แล้วล่ะนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็แนะนำให้นำมาใช้ในการ tracking กันอ่ะถัดไปเลยดีกว่านะครับมาที่เรื่องที่2นะครับพูดถึงเรื่องวิดีโอ
ครับ อืม
video first นะฮะ ถ้าพูดถึงการ remote work แล้วก็มันต้องมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะเรื่องของการคุยกันผ่านวิดีโอคอลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าการที่เราประชุมกันแบบ เห็นหน้าค่าตานะฮะ
อืม
น้ำเสียงเนี่ย
อืมอืม
มันเรียกได้ว่าเหมือนเข้าถึงเข้าใจกันมากขึ้น
อืมอืม
นะฮะ ได้เห็นอารมณ์ของเพื่อนๆนะครับได้รับรู้อริยบทต่างๆนะฮะ
อืมเหมือนบางทีถ้าพี่ตีพูดยังพูดไม่จบเนี่ยผมก็จะพอรู้อยู่แล้วถ้าเราดูวิดีโอเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเอ้ยพี่ตียังพูดไม่จบ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ call แบบไม่ได้เปิดวิดีโออ่ะบางทีเราไม่เห็นไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เล็กๆน้อยๆเนาะ
ซึ่งเรื่องของวิดีโอคอลเนี่ยก็มีตอนนี้ก็หลายตัวที่กำลังคิดอยู่นะฮะที่พูดถึงกันในโซเชียลนะครับ
อืม ครับ อืม
เรามาแนะนำเป็นบางตัวนะฮะตัวแรกชื่อว่า
ได้ครับ
Zoom
อืม
ตัวนี้ก็หลายคนกำลังพูดถึงในโซเชียลนะฮะ
ครับ
Zoom นี่ก็มีเริ่มตั้งแต่ฟรีเลยตั้งแต่แบบฟรีก็วิดีโอคอลกันได้
อืม
รอบนึงไม่เกิน40นาที
อ๋อ
นะฮะแต่ Zoom เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่ใช้ทำไลฟ์ในดีหลายอัน
ครับ
share screen ได้นะฮะ
อืม อืม
ทำเป็นวาดเหมือน drawing
โอ
ในกระดาน้ได้ด้วยนะฮะแบบเนี้ยก็คือ
ครับ อืม
Zoom ทำได้
ผมเคยใช้มันแบบมันใส่ audio ได้หลาย channel
คือเพื่อมาเพื่อ conference เลย
ใช่ใช่
นะฮะคือดีมากๆสำหรับ Zoom นะฮะตัวถัดมาแล้วกันนะฮะก็คือ
อืม
Google Hangouts นะฮะตัวนี้มานานละนะฮะ
ครับ อืม
Google Hangout เนี่ยเป็นตัวที่ฟรีใช้ฟรีหมดเลยนะครับก็คือสามารถที่จะทำเหมือน
ครับ
Zoom ได้ในการที่จะ share screen
อืม
แชทไปด้วยคุยไปด้วย
ครับ
นะฮะแบบเห็นหน้าค่าตากันไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มี limit นิดนึง
อืมอืม
นะฮะเพราะว่ามันฟรี
ครับ
limit ก็คือเข้ามาวิดีโอคอลพร้อมกันได้25คน
อ๋อ
นะฮะสำหรับ Google Hangout แต่ถ้าใครอยากจะมากกว่า
ก็ ครับ
25 ก็ไปจ่ายแพ็กเกจ G Suite ให้เป็นเขาเรียกว่าอีกอันนึง
อา
Google Meet นะฮะ Meet นะฮะมันเป็นตัวขั้นกว่าของ
Google Meet อ๋อครับ
Hangout อันนั้นก็จะเป็น100 150 250ไป
อืมๆ
นะครับตัวที่3นะฮะตัวนี้ก็เล่นมานานตั้งแต่สมัยมาใหม่ๆเลยนะฮะ
<chuckles> ครับ
Skype นะฮะ
Skype ครับอืม
Skype แต่ก่อนผมก็ใช้ทั้งโทรทั้งวิดีโอคอลผ่านอันนี้หรือว่าแต่ก่อนสัมภาษณ์งานในบริษัทอเมริกาผมเห็นเขาใช้ Skype กันเยอะมาก
ใช้ตัวนี้ อา
นะฮะ Skype นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เสถียรเหมือนกันนะฮะแนะนำให้เอาไปใช้ได้วิดีโอ
ครับ
share screen ได้
ครับ
ทำได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็นอกจากเรื่องของแอปที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะที่ในการใช้วิดีโอคอลนั้น
อืม
ก็จะมีตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะฮะที่พลาดไม่ได้เลยตัวนี้
โอ้โฮ ตัวนี้เป็นไงพี่
นะฮะตัวนี้เด็ดมากชื่อว่า LINE
โอ้โของดีอันนี้ของดีครับ
โอ้ยตัวนี้ของดี นะฮะอันนี้ต้องเน้นๆย้ำๆนะฮะ
<laughs>
ตัว LINE เนี่ยก็มีฟีเจอร์ที่เอาไว้ทำ conference ได้
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Live
อืม
นะฮะ Live นี่ก็คือผมอยากจะไลฟ์โชว์อะไรสอนอะไรให้เพื่อนร่วมงานดูนะฮะทำได้ผ่านไลฟ์นะฮะอันนี้คือนอกเหนือจากที่เราแชทปกติอยู่แล้วนะฮะมีฟีเจอร์อีกเพียบขอแนะนำฟีเจอร์เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ
อืมอืม อ่า ครับ อืมอืม ได้พี่
มี Keep นะฮะที่จะคอยเก็บไฟล์ให้คุณ
คีป อ่า
นะฮะปกติถ้าใครเล่น LINE จนชำนาญคล่องๆเนี่ยจะรู้ว่าไฟล์มันไม่ได้อยู่แบบ
ครับ ตลอดอืมอืม
ถาวร นะฮะมันจะมี14วัน
ครับ
มันก็จะหายไปใช่ไหมฮะแต่ถ้าเก็บใน
อืม
Keep
ได้ตลอดชีพ
ยาวเลยนะฮะตลอดชีพนะฮะแต่ว่ามี
เออ
limit ที่
1 กิกะไบต์
1 กิกะไบต์ซึ่งเยอะมากอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะถัดมาก็เป็นโน้ตกับอัลบั้ม
ครับ
โน้ตกับอัลบั้มนี่ก็อยู่ยาวๆเหมือนกันนะฮะเก็บเทคไว้ได้เก็บรูปไว้ได้สร้างอัลบั้มไว้ได้นะฮะ
อืม ใช่
มีสแกน QR code นะฮะใช้สแกน
อืม
QR อะไรก็ได้นะฮะหรือ
ครับ
OCR
อ่า
หลายคนอาจจะไม่รู้ฟีเจอร์นี้
ครับ
OCR นี่มีทั้งมือถือแล้วก็เดสก์ท็อปด้วย
ใช่
OCR คืออันที่เราเอากล้องเปิดกล้องนะฮะไปส่องสมมติส่องหนังสือพิมพ์
อืม อ่า
แล้วกันไอตัวหนังสือที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลีเราดูดออกมาได้
ดูดมาได้โอ
ดูดออกมาได้เป็นเทคเลยนะฮะแล้วก็ไปแปลได้เลยนะฮะก็เหมาะกับการที่เอาไปทำงาน
้ ครับ โอ้ เออสะดวกนะครับ
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็เรื่องที่สอดคล้องกับ video conference ที่พูดไปก็คือตัวที่ชื่อว่า Group Call
อืม
เราสามารถที่จะทำ Group Call พร้อมๆกัน video conference กับเพื่อนๆนะฮะ
ครับ อืม
สูงสุดเท่าไหร่ครับพี่แทน
200คน
โอ้โห
ประชุมกันทั้งบริษัทเลย
แล้วอันนี้ฟรีหรือว่าเสียตังค์ครับ200คนเนี่ย
อ้าวฟรีครับผม
โอ้โหสุดยอดนะครับก็คือมาฆ่าทุกตัวที่เราพูดเลยนะฮะ
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> ก็คือใช้ group call ของ LINE ได้วันนี้แล้วนะฮะ200คน
ใช่ ใช่ครับ
และพิเศษนะฮะสำหรับ EP นี้เลยถ้าใครที่อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่า
ล่าสุด
สุดขอบคุณมากนะครับ
<chuckles>
5.23 สำหรับ Desktop
ครับ
นะฮะคุณสามารถที่จะทำ Screen Sharing ได้แล้วด้วยโอ้ย
โอ้ยดีงาม
เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับพี่แทน
5.23 ใช่ครับ
5.23 ถ้าใครยังไม่อัปเดตให้อัปเดตซะ
ใช่ครับ
นะฮะ 5.23 ก็จะทำให้คุณใช้ฟีเจอร์ Screen Sharing ได้นะฮะ
อืมสะดวกเลย
ถ้ายังไม่มาก็รออัปเดตโอเค
ใช่ รอกันอีกอึดใจเดียว
ครับผม
ครับ
นั่นก็คือหัวข้อที่2ผมนั่นเองวิดีโอ
ครับข้อที่3เรื่องของการแชทและการเช็คอินกับเพื่อน
ครับ
นะครับก็คือในบทความเขาบอกว่าเวลาเราแยกกันทำงานเนี่ยแต่ละคนไปอยู่work from home แต่ละบ้านเนี่ยสิ่งที่หายไปเรื่องนึงเลยก็คือความเป็นกันเองภายในทีม
ครับ
เขาบอกว่า คือแบบเวลาเรามาทำงานพี่ติเราก็จะแบบเหมือนผมมาปุ๊บผมก็เอ้ยพี่ติสวัสดีครับ
ใช่ครับ
เมื่อเช้ากินข้าวยังพี่
ทักทาย
ใช่มาไงวันนี้ฝุ่นเยอะเนอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเรื่องพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆมันจะหายไป
อ๋อ
เพราะว่าพอมันอยู่คนละที่แล้วเราจะไม่ค่อยได้แบบ
ครับ
ถ้าเราคุยกันเราอาจจะแบบเฮ้ยนัด meeting คุยกันหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ ครับ
เราบอกว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่ควรจะต้องหายไปนะเราอาจจะแบบ
อืม
direct message ไปคุยกับ เพื่อนๆร่วมงานหรือว่าคุยกับคนที่เราอยากจะคุยด้วยก็ได้
ครับ
ทักแชทเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คือเหมือนแบบอยากให้เขาเรียกว่าอะไร keep momentum ของทีมความสนิทของทีมเนี่ยยังอยู่ต่อไปได้
ครับ แชทผ่าน LINE ได้ไหม
แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนเมาท์มอยทั้งวัน
อ๋อได้นะ โอเค
งานการไม่ได้ทำไม่ใช่พูดเล่น
เหมือนทำงานเหมือนทำงานเหมือนทำงาน
มันทำงานนะครับแชททั้งวัน
นะฮะเยี่ยมเลย
นะครับก็ประมาณนี้ก็เขาแนะนำว่าควรเช็คอินกับเพื่อนบ่อยๆ
ครับ
ถามว่าเอ้ยเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับสุขภาพยังดีชีวิตยังอยู่ดีนะอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> นะฮะไม่ใช่หายไปเลยทักไปไม่ตอบเลยอย่างนี้
อะไรประมาณนี้ก็ใช้ tools ที่เราพูดถึงไปแล้วด้วยก็ได้
ครับผมโอเคถัดไปหัวข้อที่4 นะครับหัวข้อสุดท้ายนี้พูดถึงเรื่อง
ครับผม ครับ
commitment นะฮะ
ครับ
การทำงาน work from home นะฮะ
อืม
ความที่น่าสิ่งที่น่าจะ concern ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็
อืม
สิ่งที่เราจะต้อง deliver ให้ได้นะครับวินัย
อืมอืม
นะฮะอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อ่า ครับ
ดังนั้นนะครับผมสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือเราต้องมี commitment
อืมอืม
นะฮะตัวอย่าง commitment เช่นเราบอกว่าเราจะนัด stand up meeting กันตอน 10 โมง
ครับ
นะฮะแบบนี้ถึงแม้เราจะอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องมีวินัยที่จะต้องมาพร้อมตรงเวลา
อืม 10 โมง
ตรงเวลา 10 โมงจริงๆมันควรจะต้องพร้อมแหละ
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะลุกจากเตียงไม่ต้องอาบน้ำก็ได้นะฮะ
<laughs>
ก็มาให้ตรงเวลาไอ้เรื่องแบบนี้ meeting ถ้ามีไม่ใช่เฉพาะ
จริง อืม
stand up มี meeting อื่นๆที่จะต้อง
ครับ
conference ด้วยกัน
ไปเตรียมก่อนเลย
ก็คือต้องเตรียมแล้วก็ตรงเวลานะครับเรื่องถัดมาก็คือเราต้องหมั่นที่จะอัปเดต
ครับ
progress
อืมอืม
นะฮะ สืบเนื่องจากข้อที่ 1 ที่แทนเล่าไปเรามี tool ที่คอย
ครับ
track อยู่แล้วนะฮะ
อืมอืม
แต่เพื่อนหรือหัวหน้าทีมหรือคนอื่นๆ
ครับ
จะรู้ว่าเราเนี่ยทำงานถึงจุดไหน
อืมอืม
เขาจะมาเชื่อมต่อกับเราได้ไหมนะฮะหรือว่าเราไปบล็อกใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็หมั่นที่จะต้องอัปเดต
ครับ อืมอืม
progress ผ่าน tool เหล่านั้นแหละ
อืมอืม
นะฮะให้เขาได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยงานที่เราถืออยู่เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงถึงตรงไหนแล้วนะฮะ
อ่า อืม
เรื่องสุดท้ายนะฮะใน commitment ก็คือเรื่องของการที่จะ
ครับ
deliver งาน
ครับ
นะฮะถ้าเราบอกว่าอาทิตย์นี้เราจะต้อง
อืม
deliver อันนี้หรือ sprint นี้เราจะ deliver อันนี้ให้ได้เนี่ย
อืม
ถึงแม้จะทำงานที่บ้านก็ต้อง deliver ให้ได้อย่างนั้น
อืมเหมือนกับ
นะฮะให้เหมือนกับตอนที่อยู่ที่ทำงาน
อ่า
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
เราก็ต้องแบบว่า เรา promise ไว้แล้วเราต้องทำตามให้ได้
ใช่ครับซึ่งถ้าทำได้อย่างนี้ผมก็มั่นใจว่า
ครับ
productive ของคุณไม่ได้ตกลงแน่ๆ
อืม
นะไม่แน่เผลอๆจะสูงขึ้น
ใช่เพราะบางทีเคยเจอเพื่อนในฟีดนะครับ
ครับ
เริ่มทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็จะแบบว่าเฮ้ย ไม่ได้กินข้าวลืม เพราะว่าไม่มีใครมาปิงไม่มีอะไรก็นั่งทำงานยาวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่ออฟฟิศยังมีเพื่อนชวนไปกินข้าวเว้ยนะฮะ
ใช่ใช่อะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบโอ้โหแบบเช้าเย็นๆลืมกินน้ำน้อยหรืออะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห
เออก็แบบเพลินไปเลย
อันนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วย
ใช่ถูกต้องนะครับ
นะฮะออกไปเจอแสงแดดบ้างนะฮะ
โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น work from home tips เล็กๆน้อยๆสำหรับนักพัฒนานะครับก็ถ้าใครสนใจเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะบล็อก ไว้ใน description ให้นะครับลองไปอ่านเพิ่มเติมดูได้
แล้วก็ใครที่กำลังฟังอยู่และยังไม่ได้กด subscribe หรือ follow นะครับอย่าลืมนะฮะที่จะกด subscribe หรือ follow ช่องทางต่างๆที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะครับ EP สำคัญสำคัญถัดไปจากนี้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ระมัดระวังตัวนะครับกินร้อน ช้อนกู
<laughs> ช้อนกลาง
ล้างช้อนตอนนี้เขาบอกช้อนกูมาแรง
ช้อนกูใช่ไหมอ๋อช้อนกูมาก่อนโอเค
ช้อนกูมาแรงตอนนี้นะฮะกินร้อนช้อนกูล้างมือนะฮะขอให้ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่นะครับ EP ถัดไปครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ